เราจะพาทุกคนมาเรียนรู้วิธีการใช้งานเครื่องมือ Copy Style ค่ะ เครื่องมือ Copy Style นี้นะคะ จะทำให้ทุกคนสามารถสร้างสรรค์งานออกแบบโดยที่ใช้ Element ที่มีลักษณะเดียวกันในชิ้นงานออกแบบของเราได้ค่ะ สมมุติว่าเราไปที่ Element นะคะ แล้วเราก็ค้นหาภาพกราฟิก ด้วยคำว่า flower นะคะ โอเค แล้วเราก็ลองเลือกดูสักรูปแบบหนึ่งนะคะ ที่เราจะใช้สำหรับเป็นตัวต้นแบบสมมุติว่าเราเลือกเป็นภาพนี้นะคะ แล้วเราก็เลือก flower อีกนะคะ ลองดูภาพที่มันมีความแตกต่างกันในเรื่องของสไตล์หรือว่าลายเส้นนั่นเองค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราเลือกกราฟิกนะคะ ที่เป็นดอกไม้เนี่ยมา2แบบ แต่ว่าเราอยากจะได้ดอกไม้นะคะ ที่มีหน้าอยู่ตรงกลางของดอกไม้เนี่ยให้มีลักษณะที่เป็นรูปแบบเหมือนภาพ2มิตินะคะ เหมือนกับตัวดอกไม้ที่เรากำลังชี้อยู่ตอนนี้นะคะ เราก็คลิกที่ดอกไม้ที่เราชี้อยู่ตอนนี้ จากนั้นก็ไปที่เครื่องมือที่ชื่อว่า Copy Style นะคะ คลิก1ครั้งที่ Copy Style ค่ะ แล้วก็เลือกใช้ Copy Style นะคะ จากนั้นก็มาคลิกที่รูปดอกไม้ที่เป็นภาพวาด ภาพแบนๆนี้นะคะ คลิก1ครั้งค่ะ เห็นไหมคะว่าเราจะได้ภาพนะคะ ในแบบที่เราต้องการ สมมุติว่าเราจะต้องการใช้พวกกราฟิกเนี่ยที่อยู่ใน Element Library ของ Canva นะคะ ในคอลเลกชันนี้อาจจะมีภาพไม่ครบตามที่เราต้องการ เราสามารถใช้ภาพรูปแบบอื่นได้ แล้วก็ Copy Style นะคะ จากดอกไม้ที่อยู่ซ้ายมือเนี่ยมาใช้กับดอกไม้ที่เป็นภาพวาดให้เป็นสไตล์เดียวกันได้นะคะ นี่ก็คิดว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนในการทำงานออกแบบงานดีไซน์ใน Canva นะคะ Happy Designing ค่ะ สวัสดีค่ะ